สวัสดีครับก็มาพบกับช่องโดโดกราฟในช่วงสัปดาห์นี้ก็เป็นอีกสัปดาห์ที่เรียกว่าค่อนข้างเงียบๆนะครับเพราะ ULTRAMAN ARC ก็ได้อวสานกันไปแล้ว BoonBoomger ก็กำลังรออวสานเช่นกันก็จะเหลือแค่ฝั่งคาเมนไรเดอร์แต่ก็เป็นอัปเดตกันสั้นๆนะครับก็มาเริ่มกันที่ภาพจากนิตยสารของ KAMEN RiDER GAVV BLIZZARD SORBEI Form ที่ก็ทำให้เราได้เห็นโทนสีและรูปร่างแบบเต็มๆกันนะครับร่างนี้ก็จะเกิดจากการใช้ Blizzard Sorbet โกจิโซทั่วทั้งร่างจะปกคลุมไปด้วยเกราะโคนไอศครีมและต่อสู้ด้วยพลังความเย็นท่าไม้ตายก็คือ Blizzard Kick ในส่วนอาวุธที่ใช้ก็ยังคงเป็นกาบุกาเบลดนะครับและรูปร่างของ Blizzard Sorbet โกจิโซที่มีรูปแบบของไอศครีมและในช่วงเช้าวันนี้ก็ได้มีการปล่อยข้อมูลอย่างเป็นทางการของ DX Blizzard Sorbet โกจิโซที่ก็ทำให้เราได้เห็นหน้าตาของโกจิโซตัวนี้แบบชัดๆกันในส่วนของลูกเล่นก็แน่นอนว่าเป็นการใส่ลงไปในเข็มขัดแล้วก็ทำการแปลงร่างตรงส่วนโคนก็จะแยกออกมาตัวโกจิโซก็จะเป็นรูปแบบที่มีเสียงในตัวหมุนที่ใบพัดที่เป็นส่วนของปลายโคนเพื่อใช้ท่าโจมตีหมุนที่ใบพัดที่เป็นส่วนของปลายโคน4ครั้งเพื่อใช้ท่าไม้ตาย Ice Illusion และหมุนที่คันโยกเพื่อใช้ท่าไม้ตาย Ice Break ตัว Blizzard Sorbet โกจิโซก็ตามข่าวที่เคยออกมานะครับว่าตัวนี้จะสามารถพูดภาษามนุษย์กันได้ด้วย DX Blizzard Sorbet โกจิโซก็จะมีราคาอยู่ที่ 2,200 เยนวางจำหน่ายในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ก็เรียกว่าอีกไม่กี่ตอนก็น่าจะได้เห็นกันในเรื่องแล้วถัดมาในส่วนของข่าวลือกันบ้างกับภาพสเก็ตของร่างฟอร์มใหม่ของ Kamen Rider VALEN Kamen Rider VALEN ฟรัปเป้ Custom ซึ่งในร่างนี้นอกจากวาเลนบัสเตอร์แล้วเขาก็ยังจะใช้วาร์สตัมเกียร์ในการแปลงร่างกันอีกด้วยโกจิโซที่ใช้ก็คือฟรัปเป้โกจิโซที่จะสามารถแยกส่วนได้เป็นโกจิโซ2ตัวที่เป็นพี่น้องกันจากข่าวลือก่อนหน้าก็บอกว่าโกจิโซ2ตัวนี้จะมีชื่อว่าจิโร่กับอิจิโร่ซึ่งในการแปลงร่างส่วนที่เป็นถ้วยก็จะถูกเอาไปติดตั้งกับวาเลนบัสเตอร์ส่วนด้านบนก็จะเอาไปติดตั้งกับวาสตัมเกียร์ถัดมากับภาพสเกจหน้าตาของไรเดอร์คนที่ 5 ของเรื่องนี้คาเมเดอร์เบกหรืออาจจะอ่านว่าเวกกันก็ได้อันนี้ก็ต้องรอตัวสะกดจริงๆออกมาซึ่งเขาจะแปลงร่างโดยการใช้เวกแมกนัมไอเทมที่เป็นการย้อมมาจากวาเลนบัสเตอร์กันอีกทีแต่เปลี่ยนในส่วนด้านหน้าของปืนแล้วถามว่าตัวจริงของไรเดอร์คนนี้คือใครก็มีข่าวลือออกมากันว่าคนที่แปลงร่างเป็นคาเมเดอร์เบกก็คือซูกะนักวิทยาศาสตร์ที่ดัดแปลงฮันโตะกันนั่นเอง ซึ่งคู่ต่อสู้ที่จะเป็นการเปิดตัวของ Kamen Rider VALEN แฟรปเป้ Custom ก็คือ Kamen Rider Break กันนี่แหละ จริงๆแล้ว นอกจากข่าวลือภาพสเกจก็ยังมีการพูดถึงเนื้อเรื่องที่จะเกิดต่อจากนี้กันอีกด้วย แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นจริงมันก็ดูจะ spoil ค่อนข้างหนักนะครับ ถ้าใครสนใจก็ตามลิงก์ที่ผมปักหมุดเอาไว้กันดู เป็นยังไงกันบ้างครับ กับอัปเดตสั้นๆ ของ Kamen Rider Gavv ร่างฟอร์มใหม่ Kamen Rider Gavv BLIZZARD SORBEI Form เห็นรูปแบบเป็นทางการแล้ว เริ่มชอบกันขึ้นมาหรือยัง ส่วนร่างฟอร์มใหม่ของ VALEN ก็น่าสนใจว่าตอนแปลงร่างจะออกมาเป็นยังไง เพราะต้องใช้กันถึง 2 อุปกรณ์ ส่วน Kamen Rider Break แหล่งข่าวก็เคยบอกว่าจะมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ยังไงก็ต้องมารอติดตามกันดู แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ